เอาเลยเลย
พ่อป๊อปลุกขึ้นเดียว มาเลย เท่าที่ดู
จักรยานที่
หนูชอบมาก
โชว์เร็ว
ไปป้าน้องมาอีกไปขี่ป้าน้องมาบอกว่าไปขี่จักรยานไปที่ละลูก ขี่จักรยานลงไปอีกเออมันเห็นเบิดเนี่ยละไทย ขี่ลงไปเลยเออแล้วจังไอ้น้องขึ้นมานำ อันนั้นฮอดน้องกับพาน้องขึ้นมา
เออว่าหาหน่องเลยนี่
ไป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  ไอ้ละ
วันนี้เปลี่ยน คอนเทนต์มาขี่จักรยานกันนะครับ น้องโชกุน พี่มาร์คน้องมิวสิก
น้องแกไม่มาก็ดีเลย ทำอย่างให้ฮิสแนล
มาเลยครับ
มาเลยครับ
โอ้น้องโชกุนโอ้โหขี่รถยังไงโอ้โหน้องโชกุนโอ้ขาหลุดนะครับ
จะไปชุกน้องเอง
น้องโชกุนมาโอ้โหน้องโชกุนน้องโชกุ
มาโดโด
น โอ้โหน้องโชกุนชนกล้องเลย
ชนกล้องเลย นั่นชมบุญชนเลย
เราดูสิไปตกเพชรอ่ะ
น้องโชกุนชนกล้องเลยสวัสดีนะครับสวัสดีลูกสวัสดีครับเร็ว น้องโชกุนสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
มันไม่
ย
ดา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 
เห็น
โอ้ยไอ้มั่งโอ้ย
อย่ากวนน้องอย่ากวนน้องอย่ากวนน้องพีกทางไอ้มิวสิกสิวัดดีก่อนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
ไม่เห็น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 
มาช่วยทอดไป
เดี๋ยวให้รถ
อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้อง
จะลง
เห็นแล้ว
สวัสดีครับ
เออ
น้องก็จะไปอีกข้างหนึ่ง
ผมคือสไปเดอร์แมน
น้องโชว์เป็นตะไป เป็นแบทแมนส่วนสไปเดอร์แมน อะไรล่ะ
ได้แล้วนะ
ขี่ลงไปเลยเดี๋ยวลุงเดี๋ยวปู่ไปตั้งกล้องรอ
เย้
เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ บอกแล้วอย่าซิ่งมาก
ไปเลย
อย่า
เลย
ขี่ดีๆ
รถเลย รถเรา เป็นรถอีหาง ไปเอาหน่วงมันหน่อย
เอ้ยรถอีหาง เนี่ยตามมาตายได้ ครับ ครับ โอเค เฮ้ยถอยไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่จับ
สวัสดีครับ
เล่นดินบ่ เล่นดินบ่ เป็นหยัง เล่นดินอยู่ เป็นหยัง
ว่ามันเด็ก
มันบ่แดด มันมีหอมอยู่ ต้นไม้นี่ ขี่รถซาเล้งบ่
เดี๋ยวไปเอาเขากับปูจักหน่อย
เอาเขายังนะ
เดี๋ยวปู่ถ่ายเสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปู่ถ่ายเสร็จแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาขี่ ไปเก็บข้าว
ฮะ พ่อไปยังนะ
ไปเอาข้าว
อยู่ไหน อยู่ไหนไป เอาเดี๋ยวผมมาเลย เรียบแล้ว รถหลังไหนวะเนี่ย กินข้าว
มิวสิก กินข้าวอยู่ โอ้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 
เป็นแมว
หมดแล้วเนี่ยกุ้งตัวจิ้วเดียวเอง
ดิวดิว
โซ่ไม้กินแล้วเขา ลงมา
แล้วก็ว่ากุ้งเบิร์ดนี่ก็เป็น
ลูกอิ่มค่ะหมอ
กินกับปับ
ปั๊บนู้อยู่หนารถ นู้อยากกินจังไรมันเบิดแล้วลูก น้องโซ่กินข้าวหรอกวะน้องโซ่ ยังกินอยู่บ่
เมื่อไหร่
กินข้าวกับบ่ กินมาที่หลังมา
อันนี้ปับ
กุ้งเบิดแล้วได้เอากินตับมา
เฮ้ย มาขอ
อ๋อสู้แล้ววัดแล้ว
กินไง
เจ้าเฮ็ดแล้วบ่เทศ เจ้าเฮ็ดแล้วบ่มา
ไปไป
สู้บ่ยากเลยข่อยมือเราได้แล้ว
ที่ก็ตับบ่ เอาตับหนารถเลยแม่
ข้าไว้ก็สู้ให้ ที่ข้ามันไว้สู้ให้เขาก็คบตัวเอง
น้องกินอีกอยู่บ่น้องเนี่ย
บ่ รถจะเข้ารถจะ
ผมอยู่แบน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 
รถออกมา
แบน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 ให้น้องทาย
บอทายนำกันลูก
แบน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 
สามสิงห์สามสิงห์อยู่ดีๆนะสาม
นี่ไปเปิดประตูออก
สำหรับคลิปนี้นะครับ
บอพอ
พี่มิวสิกน้องโซกุนพี่มากก็ขอสวัสดีบ๊ายบายลูก
สวัสดี
พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ